ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโส
ภะคะวา
ภะ
อะระหังวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวชาจรณะสัมปันโนวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิโตวาจะโสภะคะวาอะระหังตังสรณังคัจฉามิอะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิเวชาจรณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิเวชาจรณะสัมปันนังศิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารติวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมโนสานังวาจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธวาจะโสภะคะวาอนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารติศิรสานามามิสัทธาเทวมโนสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมโนสานังศิรสานามามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลปะกันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวทนากันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัญญาคันโตอเนจลาคณปาลเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสังขาราคันโตอเนจลาคณปาลเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิญญาณขันโตอเนจลาคณปาลเมจสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปัสวีจากวาลจาตุมหาลาธิกาสาวเทงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชจากวาลจาตุมหาลาธิกาสาวเทงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวายโยจากวาลจาตุมหาลาธิกาสาวเทงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปจากวาลจาตุมหาลาธิกาสาวเทงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจากวาลจาตุมหาลาธิกาสาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตุติตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมมานรติยาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรตาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลภาวจรตาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุตญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาจินสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทากาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคาปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหันตปฏิมาคธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาอะระหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาอะระหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิอะระหันตปฏิภลธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน
กุศล
ธัมมาอิติปิโสภะคะวาอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชานิจัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมโพธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจโพธานามามิหังอาปามาโจปาติมาสังอังโคสังเวตาโภกายาปะอุปาสัจจะสุเหปาสายาโสโสสัสสะอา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 นิเกชะสุเนมะโภจนาวิเบอาสังวิสุโรปุสะภุภาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาเจติวิอาที
ปิโส
ภะคะวาอะระหังอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติตัมมาธัมโพโตสุขลาโนยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิสาตุมหาราชิกาอิสโลกุศลธรรมาอิติวิชาจารณสัมปันโนอุโอยาวตาวเตงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิยามาอิสโลกุศลธรรมาภามาสาตปัญจตาตตาตาปารมีอนุตตรยมาขยาวเจวังโพ ธังสรณังคัจฉามิตุสิตาอิสโลกุศลธรรมาปุยาปัง
กาปุริสธรรม
มสารติยาวเทวังโพธังสรณังคัจฉามินิมานรติอิสโลกุศลธรรมาเหตุปวสาสาเทวมนุสานัง
ตาทายาวจีวัง
โพธังสรณังคัจฉามิปรณิมิตอิสโลกุศลธรรมาสังขาราคันโตทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะคันโตพุทธาปาปาจาวเจวังพุทธังสรณังคัจฉามิปัมมาอิสโลกุศลธรรมานาทิปัจจยาวินาปัญจภควตาย
าวนิพพานัง
สรณังคัจฉามินะโมพุทธาสนะโมธัมมาสนะโม
สังฆาสโพธิลาโล
กลากลกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธาสนะโมธัมมาสนะโมสังฆาสเวติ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 เมติเจติเจติเจติ
วาติวาติยามาโต
สุวัติโหนตุหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพระมสาวังมหาพระมสาวังจากวาติสาวังมหาจากวาติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวัง
อิสิสาวัง
มหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสาวังมหาสาปุริสาวัง
พุทธสาวังปัจเจ
กโพธสาวังอรหันตสาวังสาปสิทธิวิชาตลานังสาวังสาพโลกาอิริยานังสาวัง
เอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ
สาวังคุณัง
วัจปลัง
เอกังวิริยังเสติกามังนิพพานังโมขังคุยหกังทานสีลังปัญญานิขังปุญญัง
อาพยัง
กาปังสุขังสิริ
โลปังกุเวสติเสนัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธาส
ทุกขังอนิจจัง
อนัตตาโลปาคันโตเวทนาคันโตสัญญาคันโตสังขาราคันโตวิญญาณคันโต
นะโมอิติ
ปิโสภะคะวานะโมพุทธาสทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาคันโตเวทนาคันโต
สัญญา
คันโตสังขาราคันโตวิญญาณคันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปาคันโตเวทนาคันโตสัญญาคันโต
สังขา
ราคันโต วิญญาณขันโธนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนะโมสังฆาสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปริตังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวาตาสหายโยโมนะอุอามาทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอามาอวันตานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาระปะกุทังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตา